นอกจากเกาหลีและญี่ปุ่นที่ทำหนังรักได้ขึ้นชื่อลือชา ก็ยังมี Taiwan อีกประเทศที่เชี่ยวชาญในการทำหนังรัก Will You Still Love Me Tomorrow เล่าเรื่องของคู่รักสองคู่ที่ต่างก็กำลังประสบกับปัญหาหัวใจต่างๆกันไป คู่แรกเป็นคู่รักครอบครัวสมบูรณ์แบบของอาเฟิงและเหวยจง ซึ่งคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ แต่ระยะหลังมานี้อาเฟิงรู้สึกว่าสามีที่แสนดีของเธอ เฉยชามากขึ้นกว่าแต่ก่อน จนเธอต้องตั้งคำถามว่า หรือจริงๆแล้วความรักจะมีวันหมดอายุ
你在干什么？
คู่ที่สองเป็นเรื่องราวของแมนดี้ที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ตอนแรกเธอก็วาดอนาคตไว้สวยหรู แต่แล้วแมนดี้ก็ตระหนักได้ว่าทันทีที่เธอแต่งงาน เธอก็ต้องรับหน้าที่ภรรยาและแม่บ้าน
害怕我的人生就这样子，就这样走下去了。
คำถามความรักที่ดูซ้ำๆซากๆเหล่านี้ได้รับการบอกเล่าโดยผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง ARVIN CHEN และผู้ชมก็จะได้รับคำตอบที่อาจจะต้องทำให้ทุกคนหวนกลับไปมองความรักของตัวเองบ้างก็ได้ Will You Still Love Me Tomorrow เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคอหนังรัก หรือคอหนังที่เกิดคำถามกับความรัก และหนังเรื่องนี้ก็เตรียมพร้อมฉายให้ได้ดูกันแล้ว ตั้งแต่ หก มีนาคมนี้เป็นต้นไปที่โรงภาพยนตร์